โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว แบบนี้ได้ลุ้นอยู่ครับ แบบนี้ได้ลุ้นอยู่ เอาแล้วครับ ปลาหมอตะกรับใหญ่ครับ โอ้โห น่ะ ช่างจ่อยถ่ายแน่ บ่ได้ถ่ายแน่นะครับเนาะ กินตลอดครับ กินต่อเนื่องครับ แต่เช้าวันนี้ลงเบ็ดยังบ่ทันแล้วอยู่ สามหลังครับผม โอ้ ลงเบ็ดบ่แล้วครับ มื้อนี้ลงไปเทื่อละคันครับผม เต็มที่ก็สองคันครับ เอาเลย นี่ครับผม นี่ ได้สวยๆ มาอีกแล้ว สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับ มาตกปลา หมายเดิมครับ หมายเดิม มาจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ โอ้ คลิปที่แล้วมาครึ่งมื้อ 2 ชั่วโมงนึงก็หมานไปหลายเติบครับ ย้ายจากหมายป่ามา พอดีน้ากุ้งเราพามาหมายนี่ครับผม โอ้ ลืมอย่างบ่ลืมครับ ลืมถังเหยื่อ ช่างจ่อยเลยได้ถังในรถมา <laughs> เอาถังในรถมาจะผสมเหยื่อ เหยื่อก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิม ถังเก่าถังเดิมเขาครับนี่ ถุงเก่าถุงเดิมครับผมนี่ เหยื่อเก่าๆ ครับผม ถังเก่าถังเดิม เพิ่มเติมคือห้ำสดครับนี่ ห้ำสด นี่ครับ ถุงหมู่บ้านมันเหลืออยู่กะใส่เก็บไว้แบบนี้ครับผม เหยื่อเก่าช่างจ่อยบ่ทิ้งเลยครับเด้อ ช่างจ่อยเก็บไว้ แต่ว่าบ่ได้ใส่ตู้เย็นดอก ก็มัดปากดีๆ ไว้ ก็ใส่ห้ำสดเข้าไปเพิ่มครับ กะกะเอาโลดเลย ก็เหมือนเดิมครับ ช่างจ่อยก็ตกแบบนี้ตลอด นอกจากว่าสิไปหาหมายปลานิลจั่งสิใส่เหยื่อใหม่ๆ ครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวคนให้เข้ากันก็ใส่น้ำตกได้เลยครับ เมื่อนี้ว่าสิลงสามคันก่อนครับผมสามคันก่อน เบ็ดเฮาก็เป็น ชินุ 0.8 ครับนี่ มื่อนี้ใส่เป็น 0.8 ครับปลาน้อยครับผม ปลาน้อยยันไส้โลไปเลยครับนี่ไส้โลไส้2 โลเอาอยู่ครับนี่ ตามประสบการณ์ครับผมนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัว ผสมเหยื่อลงเบ็ดกันครับผม โอ้เอาแล้วครับเอาแล้ว แบบนี้ได้รุ่นอยู่ครับแบบนี้ได้รุ่นอยู่เอาแล้วครับ ครับผมมาแล้วครับแต้มแรกครับผมปลาหัวแข็งโอ้โหลงเบ็ดยังไม่ทันเสร็จเลยครับลงเบ็ดขั้นที่สองครับผมมาแล้วครับนี่ใส่สวยๆเลย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วตัวแรกยังไม่ได้ลงน้ำเลยครับผมเอาไว้หนึ่งก่อน หัวแข็งไส้สวยๆครับผมโอ้โห ลงเบ็ดยังไม่ทันแล้วครับลงเบ็ดสองคันกินสองตัวครับผมบันเทิงครับบันเทิง เหงื่อยังไม่แตกเลยครับผม เอาอีกแล้วครับผม ลงเบ็ดบนแรกแท้ครับมือนี่สามคันนี่ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ โอ้โห ใส่สวยครับผมนี่ ก้อนนี้ได้สองตัวแล้วครับนี่ก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้ยังไม่แตกครับ เอากินแล้วครับกินแล้วโอ้ยังไม่ได้วางคันอยู่โอ้ บันเทิงครับบันเทิงไปดิ นี่ครับผมนี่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 ยังไม่ได้วางคันอยู่ครับนี่โอ้โห ทีตึกถือจุดเขากินเลยครับผม จะลงเบ็ดแล้วบ่เนาะครับมื้อนี้ <laughs> สามคันจะลงเบ็ดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ลงกินตลอดครับผม ครับผมปลาหมอตะกับไงครับผมพูดอ่ะ ช่างจ่อยทายแน่ไม่ได้ทายแน่นะครับเนาะกินตลอดครับกินต่อเนื่องครับแต่เช้าวันนี้ลงเบ็ดยังไม่ทันแล้วอยู่สามหลังครับผมนี่ โอ้ใส่นี่ปักใหญ่เลยครับนี่ พูดอ่ะ ฝ่ามือครับผมหมอตะกับใหญ่ครับผมโอ้โหใหญ่จริงครับนี่ 0.8 เอาอยู่ครับผมนี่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 โอ้สุดยอด โอ้ลงเบ็ดมาแล้วนะครับมื้อนี้ลงได้ทีละคันครับผม เต็มที่ก็สองคันครับ เอาเลย ตลอดครับผมตลอด นี่ครับผมนี่สำหรับปลาหัวแข็งแบบนี้ครับผมนี่ไส้สวยๆเลยนี่นี่โอ้ นี่เนื้อก็ยังไม่แตกครับนี่ ลงปุ๊บกินปั๊บครับผม หัวแข็งไส้สวยๆครับผมโอ้โหกินต่อเนื่องครับกินจัดครับผมยังลงมาแล้วครับเพิ่งลงเบ็ดได้สองคันครับผม สองคันตอนนี้ยังบ่9 โมงครับยังบ่9 โมง โอ้โห สองหลังสองแต้มครับผม นี่นี่นี่โอ้โห ใส่สวยๆเลยนี่ ปลาหัวแข็งครับผมนี่ ปลาขาวหัวแข็ง โอ้โห กินจัดวัดกระจายเหมือนเดิมครับ อื้อหือ ช่างจ่อยกับถ่ายแน่ ไม่ได้ถ่ายแน่เนาะครับเนาะนี่ เดี๋ยวรอลุ้นแต้มใหญ่ๆกันครับผม อย่างนี้ครับ กินตลอดครับผมนี่ ไม่ได้วางคันเลย เพิ่งลงเบ็ดได้สองคันครับผมนี่ กินตลอดครับผม เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาอีกแล้วครับ เริ่มกินตอน 11 โมงแล้ว นี่ 11 โมงครึ่งแล้ว นี่ครับผมนี่ ใส่สวยๆมาอีกแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครับ ช่างจ่อยก็พอได้อยากได้กินแล้ว เก็บของเรียบร้อยครับผม ปลาก็ช่วงเช้านี่ โอ้โห ดึงไม่ไหวครับ ช่วงพอหลัง 9 โมงมาปุ๊บเริ่มเงียบครับ มากินต่อ 11 โมงแล้วครับเนาะ พอได้แต้มได้โต พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ก็เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราลงต่อครับผมนี่ ครับผม มาเบิ่งผลงานของเขาครับ
เฮ็ดให้พวกบ่มีเวียกดอก
<laughs> นี่ครับผม นี่นี่นี่ โอ้ นี่ครับผม <laughs> ครับผม เป็นไงครับ กับผลงานของเขา ก็พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผม นี่นี่นี่ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ หนักอึ้งตึ้งครับผม พูน